กันสาดทึบแสงไวนิลท้องเรียบ และเมทัลชีทฉนวน PU แตกต่างกันอย่างไร ควรเลือกวัสดุไหนดี ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากเราขับรถเข้าโครงการบ้านเดี่ยวทุกวันนี้จะต้องเจอกันสาดไวนิลและเมทัลชีท PU เกือบทุกโครงการ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลย เปรียบเทียบวัสดุแผ่น ไวนิลท้องเรียบเป็นแผ่น UPVC มีความหนา 6 มิล เมทัลชีทเป็นแผ่นเหล็กรีดลอน มีความหนา 0.35 มิล เพิ่มบุฉนวน PU 1 นิ้ว เปรียบเทียบสีแผ่น ไวนิลท้องเรียบมีเฉพาะสีขาว เมทัลชีทมีหลายสี แต่สีมาตรฐานคือสีอลูซิงค์คล้ายสีเงิน เปรียบเทียบท้องแผ่น ไวนิลท้องเรียบมีรอยต่อแผ่นทุกระยะ 26.25 เซน เมทัลชีทบุฉนวน PU 1 นิ้ว ท้องเรียบสีขาว มีรอยต่อแผ่นทุกระยะ 75 เซน เปรียบเทียบเสียงฝนตกกระทบ ไวนิลท้องเรียบ ยืนหนึ่งเรื่องเสียงฝนตกกระทบเสียงเบา ส่วนเมทัลชีทปกติจะเสียงดังมาก แต่พอบุฉนวน PU ทำให้เสียงเบาลงไปค่อนข้างมาก และทั้งสองวัสดุที่เหมือนกัน คือกันความร้อนคงทนแข็งแรงทนทาน ผู้ผลิตรับประกันตัวแผ่น 10 ปี สรุปเปรียบเทียบกันสาดทึบแสงทั้งสองวัสดุดังนี้ ถ้าลูกค้าไม่ติดเรื่องงบ จะเลือกใช้ไวนิลท้องเรียบ เนื่องจากวัสดุเป็น UPVC ซึ่งเป็นพลาสติกทำให้ดูสวยเข้ากับตัวบ้าน และเสียงฝนตกกระทบ เสียงเบาถูกใจลูกค้าเลย แต่หากลูกค้าที่เน้นเรื่องความคุ้มค่า จะเลือกใช้เมทัลชีท PU แทน เนื่องจากประโยชน์ใช้สอยพอๆกัน แต่สามารถประหยัดงบลงมาได้ค่อนข้างมาก ไวนิลท้องเรียบราคาประมาณ 2,500 ถึง 2,800 ต่อตารางเมตร เมทัลชีท PU ราคาประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บาทต่อตารางเมตร ประเมินราคาเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ออกแบบภาพ 3D ตรงตามความต้องการของลูกค้าก่อนเริ่มงาน เพจกันสาดรับประกันงานรั่วซึม 3 ปีเต็ม ถ้าอยากรู้ว่าบ้านตัวเองเหมาะกับกันสาดแบบไหน ทักมาคุยกับเราได้เลย